สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวสาย Ernie Ball นะครับ เป็นสายกีตาร์ไฟฟ้านะครับ มี สาม ขนาดคือ ศูนย์จุดเก้า คือกีตาร์ทั่วไปเขาจะใช้อันนี้ครับ ตามโรงงานอะไรเงี้ยจะใช้ ศูนย์จุดเก้า ส่วน ศูนย์จุดสิบ นี้ก็ แล้วแต่เราชอบนะครับ สายก็จะเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็นสายผสมครับ ระหว่างสองอันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทีหลังนะครับ สายอันนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมจะเลือกใช้อันนี้นะครับ สายกีตาร์นี้ เพราะว่า สายขนาดใหญ่กว่าจะให้เสียงที่หนากว่านะครับ แล้วก็ดูกระชับมือ แต่ข้อเสียของ เจ้าตัวนี้เนี่ย คือถ้าคนที่ชอบโซโล่ด้วยเนี่ยครับ สายหนึ่งเนี่ยก็คือขนาดสิบเนี่ย เวลาเราโซโล่พวกเพลงที่ดันสายขึ้นไปสูงๆนะครับ อย่างเช่นหนึ่งเสียงเต็มหรือหนึ่งเสียงครึ่งเนี่ย คือสายเนี่ยจะขาดเลย คือปกติผมใช้อันเนี้ย ผมเปลี่ยนสายเสร็จปุ๊บผมมาเล่นโซโล่เนี่ย สายหนึ่งเนี่ยมันจะขาดทันทีเลย แล้วผมก็ต้องซื้อสายมาหนึ่งของ Gibson มาเปลี่ยนตลอด ซึ่ง ผมจะไม่ใช้อันนี้นะครับ อันนี้คือในการเล่น rhythm เสียงมันจะ บางกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะหนากว่า แต่ว่าเรื่องโซโล่เสียงจะใสกว่าครับ เพราะเสียงเล็กกว่า เสียงพุ่งกว่านะครับ สายขาดยากมาก เหมาะกับการดันสายมาก สายขนาดเล็กๆนะครับ คือแล้วทีนี้ ผมจะมาพูดถึง สายรุ่นนี้นะครับ เป็นสายผสมนะครับ คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น rhythm นะครับ แล้วก็โซโล่ไปด้วย คือจะเป็นการ ผสมระหว่าง สองอันนี้นะครับ ก็คือ สามสายล่างอ่ะ ก็คือสามเล็กสุดอ่ะ จะใช้ขนาดเนี่ยครับ ขนาดของ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็สามสายบนเนี่ย จะใช้ของเบอร์สิบ เห็นไหมครับ ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบหก ตัวนี้เขาสายเนี้ยก็เลยตอบตอบโจทย์คนที่ชอบเล่นโซโล่ไปด้วย แล้วก็ เล่น rhythm ที่มีความหนักแน่นครับ สายมันเบอร์ใหญ่ มันก็เล่นออกมา แน่นกว่านะครับ เอาละครับ และสุดท้ายนี้ผมจะขอสรุปไว้เลยการเลือกสายกีตาร์เนี่ย แล้วแต่ความชอบและรสนิยมของผู้เล่นกีตาร์คนนั้นๆนะครับ ไม่มี ถูกผิด เอาว่าเราลองใช้เราชอบอันไหน เราก็ ใช้อันนั้นครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวสายกีตาร์ Ernie Ball เพียงเท่านี้ครับ